นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทที่ สามสิบเอ็ด ตอนไม่รักษาสัญญา น้ำมนต์รีบเดินทางมาที่บ้านของจอมพลทันทีที่วางสายโทรศัพท์จากคุณอุทัย เธอรู้เรื่องเพียงคร่าวๆว่าเกิดเรื่องใหญ่ที่เธอมีส่วนต้องมารับรู้ เมื่อมาถึงก็เห็นคุณอุทัยและคุณรัตนานั่งอยู่บนโซฟาตัวกลางในห้องโถงใหญ่ ส่วนโซฟาด้านซ้ายมือของเจ้าของบ้านมีคุณอัญชลีและลูกสาวและชายวัยกลางคนคนหนึ่งนั่งอยู่ ขณะที่จอมพลยืนกอดอกอยู่ข้างหน้าต่าง พอเห็นเธอเขาก็รีบเข้ามาโอบกอด น้ำมนต์คุณไปไหนมา ผมคิดถึง เจ้าพลยังจะมีหน้าไปกอดเมียอีกเหรอ ทำอะไรไว้เมื่อคืนจะรับผิดชอบยังไง คุณอุทัยพูดเสียงแข็ง ผมไม่ได้ทำอะไร ผมไม่ยอมรับหรอก จอมพลเถียงเสียงแข็งไม่แพ้กัน อ้าวพล ทำไมพูดเหมือนจะไม่รับผิดชอบยายฝันอย่างนี้ล่ะ ชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่ข้างคุณอัญชลีพูดขึ้น ก็ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ทำอะไรลูกสาวคุณ ผมเมาไม่ได้สติขนาดนั้น จะไปทำอะไรใครได้ เขายังเสียงแข็งอยู่ พอพอพอเจ้าพล พาน้ำมนต์มานั่งนี่ คุณอุทัยชี้ไปที่โซฟาด้านขวามือของตน จอมพลพาน้ำมนต์มานั่งตามคำสั่งพ่อ โดยไม่ยอมปล่อยวงแขนจากการโอบไหล่เธอ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ น้ำมนต์เพิ่งจะได้โอกาสถาม น้ำมนต์ หนูคงรู้จักคุณอัญชลีกับเหมือนฝันแล้วนะ ส่วนนั่นคุณทัตติ พ่อของเหมือนฝัน คุณอุทัยแนะนำ น้ำมนต์ยกมือไหว้แบบงงๆ คุณทัตติรับไหว้ก่อนจะพูดกับเธอ ฉันเลี้ยงยายฝันมาอย่างดี ไม่เคยให้ไปนอนค้างอ้างแรมที่ไหน พอหายไปคืนนึงก็เกิดเรื่องเลย ฝันบอกว่าโดนพลปล้ำเมื่อคืนนี้ ฉันต้องการให้พลรับผิดชอบ ซึ่งพ่อแม่เขาก็ไม่ขัดข้อง แต่ติดตรงที่หนูเป็นเมียเขาอยู่ อยากรู้ว่าหนูจะว่ายังไง คุณพล หญิงสาวตกใจ มึนตึบทันที ฉันว่าเธอหย่ากับเจ้าพลเถอะ แล้วออกจากครอบครัวฉันไปซะ นอกจากเธอจะเป็นตัวซวยแล้ว ยังนอกใจเจ้าพลไปหาเจ้าแทนอีก เธอนี่มันตัวป่วนของบ้านฉันจริงๆ ยอมหย่าซะ ฉันจะได้ให้เจ้าพลมารับผิดชอบน้องฝัน คุณรัตนาไม่พอใจน้ำมนต์อยู่แล้วจึงได้ทีไล่ ไม่เอาผมไม่หย่า ผมไม่ให้น้ำมนต์ไป ผมอยู่ไหนน้ำมนต์ต้องอยู่ด้วย จอมพลลืมเรื่องที่เคยโกรธเคืองภรรยาสาวไปหมดสิ้นแล้ว ตอนนี้รู้อย่างเดียวว่าจะยอมให้เธอไปไกลห่างไม่ได้ เพราะพอไม่มีเธอก็เหมือนจะขาดใจ คุณเหมือนฝันคะ คุณพลเขาไปล่วงเกินคุณได้ยังไงคะ น้ำมนต์ถามตรงประเด็นไปที่สาวแก้มยุ้ยซึ่งกำลังนั่งก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ข้างแม่เธอ นี่จะต้องให้ลูกสาวฉันเล่าเรื่องน่าอับอายนี้กี่ครั้งกี่หนกันยะ คุณอัญชลีหมั่นไส้ ก็ในเมื่อเรียกหนูมาถามว่าจะว่ายังไง หนูก็ต้องทราบเรื่องราวโดยละเอียดสิคะ หญิงสาวยังมีสติดี แม้หัวใจจะสั่นไหวกับสิ่งที่ได้ยิน ดีมากน้ำมนต์ อย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆ ยายฝันร้ายคงดูละครมาก ดีนะ ที่ฉันก็ชอบดูละครเหมือนกัน ฉันรู้ทันหรอกน่าว่ามันเป็นแผน ชิ ถ้าคุณจอมพลเมาขนาดจำอะไรไม่ได้ แล้วจะไปทำอะไรนางได้ยะ ยิบสี่ตามน้ำมนต์มาด้วยเพราะเป็นห่วง พอได้ยินเรื่องก็เดาสถานการณ์ได้ทันที หลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากเหมือนฝัน ซึ่งเธอเล่าได้เจ้ยแจ้วเหมือนกับเล่าละครที่เพิ่งดูมาเมื่อคืน มากกว่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอจริงๆ น้ำมนต์ก็ถอนหายใจแล้วตัดสินใจพูดออกไป ก็ถ้าคุณเหมือนฝันโดนคุณพลข่มขืนจริงๆ ก็คงต้องไปแจ้งความนะคะ แจ้งความ ไม่เอานะคะคุณแม่ ฝันกลัว เหมือนฝันส่ายหัวยิกยิก มือก็เกาะแขนคุณอัญชลีแน่นคนเป็นแม่จึงทำตาดุใส่เพื่อไม่ให้ลูกสาวพูดอะไรมากไปกว่านี้ แล้วจึงหันมาพูดกับน้ำมนต์ จะให้แจ้งความได้ยังไง ลูกฉันเป็นผู้หญิงนะ อับอายขายหน้ากันพอดี นี่เธอจะบ้าเหรอน้ำมนต์ เธอไม่ได้รักลูกชายฉันสักนิดเลยใช่ไหม ถึงแนะนำให้ไปแจ้งความเนี่ย อยากให้ผัวตัวเองติดคุกมาก เธอจะได้ตีปีกแล้วไปเสวยสุขกับเจ้าแทนมันละสิ จะว่าไปแล้ว คุณรัตนาก็มโนแจ่มไม่แพ้ลูกชายตัวเองเลยทีเดียวหนูขอยืนยันนะคะ ว่าหนูกับหมอแทนไม่ได้มีอะไรกัน มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด และเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ หนูจะไม่หย่ากับคุณพล ถ้าเขาจะต้องติดคุกจริงๆ หนูก็จะรอจนกว่าเขาจะออกมาค่ะ จอมพลใจชื้นทันทีที่ได้ยินเธอพูดแบบนี้ แต่ที่หนูแนะนำคุณเหมือนฝันให้ไปแจ้งความก็เพราะว่า หนูเคยเกือบโดนข่มขืนมาก่อน หนูเข้าใจความรู้สึกค่ะคุณเหมือนฝันคงจะขมขื่นมาก ขนาดหนูแค่เกือบโดนยังขวัญหนีดีฝ่อไปเลย ทุกวันนี้เห็นพงหญ้าไม่ได้ คิดถึงเหตุการณ์วันนั้นตลอด มันน่ากลัวจริงๆนะคะ น้ำมนต์พูดความจริง การที่ต้องโดนผู้ชายกลัดมันพยายามขืนใจบนพื้นหญ้ารกร้าง ยังทำให้เธอผวาอยู่จนวันนี้ น้ำมนต์คุณยังไม่หายขวัญเสียจากเรื่องนั้นอีกหรอ โอ้โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมานะจอมพลพูดอ่อนโยน เอามือใหญ่ลูบหัวลูบผมเธอเบาๆ แล้วยื่นริมฝีปากไปจูบเธอที่กลางกระหม่อม เป็นการปลอบใจ ไม่สนว่าใครจะมอง ไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับการเอาเรื่องของพ่อแม่เหมือนฝันด้วย ถึงแม้คุณพลจะเป็นสามีหนู แต่เขาก็ไม่ได้เป็นพระเอกในละครนะคะ ที่ข่มขืนผู้หญิงแล้วจะถูกปล่อยให้ลอยนวลได้ ยิ่งน้ำมนต์พูดก็ยิ่งทำให้ทุกคนตะลึง แต่คุณอุทัยกลับลอบยิ้ม แล้วหันไปพูดกับพ่อของผู้เสียหาย ดี งั้นเราไปแจ้งความกันดีกว่าคุณทัตติ ผมชอบความถูกต้อง แม้จะเป็นลูก แต่ถ้าทำผิด ผมก็ต้องให้มันรับผิดชอบ แต่ถ้ามันไม่รับก็ไปแจ้งความให้ตำรวจจับมันคดีข่มขืนได้เลย ผม เอ่อ คุณทัตติไปต่อไม่ถูก ขณะที่คุณรัตนาอ้าปากค้างกับสิ่งที่สามีพูด จริงๆ สิ่งที่ควรทำเป็นอย่างแรกนะคะ คือคุณเหมือนฝันต้องไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายก่อนค่ะ หมอเขาจะได้รักษาบาดแผล ตรวจเชื้ออสุจิ และให้ยาป้องกันการตั้งครรภ์ด้วย พอมีหลักฐานจากทางโรงพยาบาล ทีนี้ก็เอาไปแจ้งความได้ อย่างนี้คนทำผิดจะได้ดิ้นไม่หลุดค่ะ น้ำมนต์แนะนำเสริมไปอีก ไม่เอานะคะคุณแม่ ฝันไม่ไปโรงพยาบาล ฝันกลัว เขาต้องรู้แน่ๆว่า ยังพูดไม่ทันจบ เหมือนฝันก็โดนแม่เอามือปิดปากไว้ น้ำมนต์ เธอนี่ร้ายกาจจริงๆ จะให้ลูกฉันติดคุกให้ได้เลยใช่ไหม คุณรัตนาชิงชังลูกสะใภ้คนนี้ยิ่งนัก ผมยอมติดคุกดีกว่าต้องไปอยู่กับยายฝันร้าย คงมีแค่ผู้ชายอย่างจอมพลเท่านั้นที่กล้าพูดแบบนี้ แล้วเขาก็หันมาออดอ้อนน้ำมนต์อย่างที่ชอบทำเป็นประจำ น้ำมนต์ครับ ถ้าผมติดคุก คุณต้องไปเยี่ยมผมทุกวันนะ แหม ไอ้คุณจอมพลนี่มันได้ใจจริงๆ ไม่สลดเลยสักนิด ฮ่าฮ่าฮ่า ยิปซีหัวเราะชอบใจ ก็ได้ งั้นเราไปโรงพยาบาลกัน ตรวจยายฝันเสร็จจะได้ไปแจ้งความกันเลย คุณทัตติรู้จักตำรวจผู้ใหญ่ตั้งหลายคน ฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด คุณอัญชลีประกาศ คุณอัญชลี คุณแม่ ตกใจจนต้องอุทานด้วยกัน ทั้งสามีและลูกสาว ไม่คิดว่าเธอจะกล้าพูดแบบนี้ ไม่นะคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ คุณอัญชลี อย่าต้องให้เรื่องถึงตำรวจเลยนะคะ ขอเวลาฉันหน่อย เดี๋ยวฉันจะพูดกับ เอ่อ น้ำมนต์เอง คุณรัตนาขอร้องด้วยสีหน้าวิตกกังวล ปลายเสียงตอนพูดชื่อลูกสะใภ้เจือความไม่พอใจชัดเจน คุณอัญชลีกระหยิ่มยิ้มย่องในใจ ยอมรับว่าน้ำมนต์มาเหนือกว่าที่เธอคาดไว้ แต่เธอเข้าตาจนแล้ว เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น ก็ต้องทำแผนนี้ให้สำเร็จ เธอรู้ว่าอย่างไรเสีย คุณรัตนาก็ไม่มีทางยอมให้ลูกชายโดนแจ้งความแน่นอน คิดว่าแม่ของจอมพลนี่แหละ ที่จะช่วยทำให้แผนการของเธอลุล่วงไปได้ ก็ได้ค่ะ เห็นแก่ความเป็นเพื่อนก็แล้วกันนะคะคุณรัตนา เพราะเราก็คบกันมาหลายปี ฉันจะไม่แจ้งความเอาผิดลูกชายคุณ ถ้าคุณสัญญาว่าจะให้เขารับผิดชอบยายฝันด้วยการแต่งงาน คุณอัญชลียอมอ่อนให้พร้อมยื่นข้อเสนอ ผมไม่มีทางแต่ง เจ้าพลหยุด สร้างเรื่องแล้วอย่าพูดมาก ให้ผู้ใหญ่เขาคุยกันก่อน แกนั่งไปเงียบๆ คุณอุทัยขัดลูกชาย ก่อนหันไปพูดกับคุณอัญชลี คุณอัญชลีครับ แต่การแต่งงานของเจ้าพลกับเหมือนฝัน ก็จะถือเป็นโมฆะนะครับ เพราะเจ้าพลจดทะเบียนกับน้ำมนต์อยู่ก่อนแล้ว ฉันทราบค่ะ แต่ก็แค่จดทะเบียนกัน ไม่ได้มีงานพิธีอะไรเลยไม่ใช่เหรอคะ คุณอัญชลีไม่ยี่หระ เธอหันไปมองสามีเพื่อส่งสัญญาณว่าต่อไปนี้เธอจะพูดเอง สิ่งที่ฉันและคุณทัตติต้องการคือ คุณอุทัย คุณรัตนาต้องมาสู่ขอยายฝันอย่างเป็นทางการ แล้วพวกเราจะแจ้งให้ทราบเรื่องสินสอดทองมั่น จากนั้นก็ต้องจัดงานแต่งงานให้ยายฝันอย่างสมเกียรติ ส่วนเรื่องทะเบียนทบงทะเบียนสมรสอะไรนั่นน่ะ ฉันไม่สนหรอก มันก็แค่กระดาษใบเดียว เธอพูดแบบนี้ เพราะมั่นใจว่าอีกไม่นาน เธอก็จะวางแผนให้ภรรยาตีทะเบียนของจอมพลยอมหย่าจนได้ ได้ค่ะได้ ขอแค่คุณอัญชลีไม่ไปแจ้งความเอาผิดเจ้าพล จะให้ทำอะไร ฉันก็ยอมทั้งนั้น คุณรัตนารับปากทันที เพราะไม่อยากให้ลูกชายต้องไปข้องเกี่ยวกับคดีความใดๆทั้งสิ้น อีกอย่างเธอก็อยากได้เหมือนฝันมาเป็นสะใภ้อยู่แล้วด้วย ดีค่ะ แล้วคุณจะมาพูดจาสู่ขอยายฝันเมื่อไหร่คะ คุณอัญชลีถามด้วยรอยยิ้ม ก็ฉันขอไปปรึกษาพระเพื่อดูฤกษ์สู่ขอก่อนนะคะ ให้อย่างไรเสียคุณรัตนาก็ถือเรื่องฤกษ์ยามเป็นที่ตั้ง ก็ได้ค่ะ แต่ยังไงฉันจะให้ยายฝันมาอยู่ที่นี่กับพลเลยนะคะ เพราะถือว่าเป็นเมียแล้ว พลก็ควรต้องดูแล คุณอัญชลีรีบส่งลูกสาวมาอยู่ด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าคนบ้านนี้จะไม่เบี้ยว โอ้ยไม่เอาหรอก ไม่ให้อยู่ จะมาอยู่ด้วยทำไมให้รกหูรกตา รำคาญ จอมพลที่นั่งเงียบอยู่นานปฏิเสธยิกยิก เจ้าพล นอกจากจะไม่รับผิดชอบแล้ว ยังไม่รู้จักสำนึกผิดอีกเหรอ แกนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆ เกิดมาก็มีแต่จะทำให้พ่อแม่วุ่นวาย ไม่เคยนำความภาคภูมิใจมาให้สักนิด มีแต่นำเรื่องเดือดร้อนมาให้ คุณรัตนาพูดด้วยความโมโห ก็ใช่สิ ผมมันไม่เคยมีอะไรดีอยู่แล้วนี่ จะโดนข้อหาฟันผู้หญิงแล้วทิ้งอีกสักกระทงจะเป็นไรไป เขาน้อยใจที่แม่ด่าว่า แกจะบ้าหรือไง อยากต้องโทษคดีนักใช่ไหม เห็นเป็นเรื่องสนุกเหรอ นี่แม่อุตส่าห์ช่วยพูดให้ แต่แกก็จะมาทำให้เสียเรื่อง เกิดเขาเอาเรื่องจนต้องติดคุกจะทำยังไง คุณรัตนาทนไม่ไหว ลุกไปทุบตีลูกชายอย่างเกลี้ยกล่อม เขาก็ปัดป้อง พร้อมตะโกนแข่งกับเสียงแม่ โอ้ยแม่ก็ผมบอกแล้วไงว่าติดคุกยังดีกว่าต้องแต่งงานกับยายนี่ พอทีทั้งสองคน คุณอุทัยสั่งเฉียบขาด เขาปวดหัวตุบๆกับปัญหาที่เกิดขึ้นมากพออยู่แล้ว เมื่อได้ยินเสียงแม่ลูกทะเลาะกันอีกก็รำคาญหนัก จึงลุกออกจากห้องไปดื้อๆ ทุกคนที่เหลือก็เลยต้องวงแตก โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณต้องการสนับสนุนกอใจ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กรุณาอ่านรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ